สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง orazuwrok008 นะครับวันนี้นะผมจะมาบอกวิธีหาเหรียญบ้านสวนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วิธีแรกนะครับในการหาเหรียญบ้านสวนนะครับ นั่นคือการทำ quest ประจำวันของในบ้านสวนครับ ก็จะมีสุ่มว่าจะได้ 1,000 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะมีได้ quest อะไรบ้างนะฮะต่อมานะครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 คือการสุ่มเฟอร์นิเจอร์จากตู้กาชาเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้น้องนาคหิมะแสนหวานนะฮะสถานะคือการ ชนะทางหรือการค้าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ2%ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นแบบแปลนต่างๆของเฟอร์นิเจอร์นะฮะ แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้เหรียญบ้านสวนด้วย ที่3นะครับ วิธีนี้ค่อนข้างที่จะเปลืองทองนิดนึงนะฮะหรืออาจจะไม่เปลืองก็ได้ เพราะว่า มันคือ วิธี ซื้อแบบแปลนมาย่อยครับ เดี๋ยวผมลองซื้อแบบทั้ง3สีเลยนะ ก็จะเป็นสีเขียว1สีฟ้า1มีสีม่วงขายไหมอ่ะมีสีม่วงขาย ลองทุนให้เลย เอา3สีกันแล้วกัน นะครับ สีเขียว ได้ทั้งหมด320เหรียญนะฮะ สีฟ้า 480นะครับ สีม่วง800นะฮะก็แสดงว่าสีทองก็ประมาณ 1,000 นะฮะเดานะประมาณนั้นนะครับผมว่านี่ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการ หาเหรียญบ้านสวนนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีเหรียญที่สามารถอัพบ้านหรือซื้อของทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ถ้ามีวิธีดีๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับแล้วเจอกันครับ